สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สวนสันติภาพนะครับแถวๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอันนี้ก็เขาจะเปิดประมาณตี 5ถึงประมาณ3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินไปอนุสาวรีย์ชัยเนาะนี่คืออยู่ที่ราชวิถีซอย3นะครับก็จะมีแบบร้านขายของอะไรเยอะแยะเลยซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ตอนนี้คือราชวิถี3นะครับ เดี๋ยวลองเดินยาวๆไปเลยนะทุกคนว่า บรรยากาศ เป็นอย่างไร เนี่ยของขายแบบ เยอะแยะเลยนะฮะ เดินยาวๆ พาเดินเล่นอนุสาวรีย์ชัยแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าแบบมันจะถ่ายได้ทุกเกาะหรือเปล่านะเพราะว่าเคยมาเมื่อนานแล้วอะหลายปีแล้วมาถ่ายแล้วเขาบอกว่า เหมือนมันเป็นพื้นที่ ของ อนุสาวรีย์อะเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลอะไรสักอย่างหนึ่งนะเราก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะแบบไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ไปเดิน เนี่ยร้านค้า ที่อยู่ตรงราชวิถีนะครับ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ เดี๋ยวเราแบบ เดินกันยาวๆ นู้นรถไฟฟ้าอยู่ด้านหน้านู้นนะฮะอันนี้บัสสต็อป ตรงป้ายรถเมล์ของสวนสันติภาพนะครับ เขามี หลายสายผ่านอันนี้ราชวิถีซอย5นะครับ เนี่ยด้านในเราต้องแบบว่ามองดูนะว่ามีอะไรน่าสนใจก็คือสามารถที่จะซื้อไปได้เลยมะม่วงกวนมีเงาะขาย นี่ด้านนี้เป็น ขนม แล้วก็มีขนมถ้วยด้วย ขนมหวาน เสื้อผ้า ก็จะขายแบบอยู่ตาม บริเวณด้านข้างอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองเดินดู นี่เลย เยอะแยะเลยนะฮะ ด้านนู้นก็มีของขายของกิน แต่ว่าเราจะ พาเดินดูบรรยากาศ ด้านริมด้านข้างกันก่อน นี่คือ ช่วงนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับ นี่ขนม20 บาท ราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะขนม20 บาทเอง ด้านนี้เป็นราชวิถีซอย7รถทดสอบเอ้า มีรถทดสอบด้วยอ่ะ ราชวิถีซอย7นะครับ อ๋อ อุ้ย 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 อันนี้ ทุเรียน แต่สงสัยต้องซื้อทุเรียนแถวอนุสาวรีย์นี่แหละกินนะทุกคนแต่ว่ามันต้องไปฝั่งเกาะพหลโยธินนะมันมีเกาะพญาไทเกาะดินแดงเกาะพหลโยธินอะไรอย่างเงี้ยนะเกาะราชวิถีอย่างเงี้ยนะครับหลายเกาะนะ เนี่ยเสื้อผ้า อ๋อ ร้านเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ใครจะมาช้อปปิ้งที่นี่ก็มาได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวฝั่งด้านนี้ก็เป็น Victory Hub นะครับก็เป็นห้างอีกจุดหนึ่งด้านนี้ก็จะเป็น ร้านขายของเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในเนาะ อันนี้เป็นของเซ็นเตอร์วันนะครับ ขายเสื้อผ้าขายอะไรเงี้ย ใครจะไป Victory Hub อยู่ฝั่งนี้นะครับ Victory Hub ก็คือจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบเป็นห้างสรรพสินค้าเหมือนกันแหละก็จะมีแบบพวกสุกี้ตี๋น้อยมีฟิตเนสมี Texas Chicken มีแบบซาบักอะไรเงี้ยนะครับอยู่ด้านในขายของแล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือของเรานี้คือเซ็นเตอร์วันนะครับ เซ็นเตอร์วันในตำนานเนาะ ห้างเซ็นเตอร์วันก็จะมีแบบว่าขายสินค้าอะไรมากมายหลากหลายเปิด 10 โมงถึง ประมาณ 4 ทุ่มราชวิถี 9 นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเดินต่อไปด้านนี้เฮ้ยด้านนี้รู้สึกว่าจะมีของขายเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้ ด้านในก็ อันนี้ก็เป็นห้างเหมือนกันนะทุกคน เนี่ย One Connect แต่ว่าด้านในก็จะมีแบบ ขายของทั่วๆไปรถไฟฟ้ามา Victory Hub เดี๋ยววันหลังค่อยไปเดินดู นี่เราจะเดินวนเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งถามว่า <laughs> มาเดินทำไมเดินวนเป็นวงกลมเดินทำไม <laughs> ขายเสื้อผ้า อ๋ออันนี้เป็นรถตู้ไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับนี่เลยถ้าใครจะไปแบบมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็มาตรงนี้ได้ นี่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปเดี๋ยวพาแบบเดินเล่นๆอันนี้คือสกายวอล์กนะครับตรงนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าเอ้ยรถไฟฟ้ามาพอดีเลย เห็นไหมบนหัวเราอะ ไปละ เอาเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง รถไฟฟ้าวิ่งพอดี ให้ดูฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้ ไปแล้ว นะ รถไฟฟ้ากำลังวิ่งไปแล้ว ตอนนี้คือถ้าวิ่งไปก็ไปสนามเป้านะครับสนามเป้าอารีสะพานควาย แล้วก็เป็น หมอชิดนะครับแล้วก็เป็นห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ ไปทางโน้น นี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับถ้าเขาบอกว่าอนุสาวรีย์ชัย มันจะมีถ้าบอกอนุสาวรีย์ไปอนุสาวรีย์นี้มันมี2อันนะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะ <laughs> ต้องถามดีๆว่าอนุสาวรีย์ไหน อ๋อนี่ไงรถเข้ามท48 บาทนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์สอบธรรมศาสตร์บางขันเชียงรากมกรุงเทพนะครับ 5:30 ถึง 4 ทุ่มนะครับนี่ก็จะเป็นแบบจุดขายสินค้าต่างๆเนาะ ขายของแบบเยอะแยะมากมายอยู่ด้านนี้อันนี้น่าจะเป็นเกาะพญาไทนะ ไม่น่าแล้วก็น่าจะเป็นก็พญาไทนั่นแหละ <laughs> ฝั่งนี้นะพญาไทแหละ ยาวๆนะครับ แล้วก็ เดิน ด้านในก็จะมีขายเสื้อผ้าขายของใช้อุ้ยน่าซื้อเสื้อผ้า น่าซื้อแบบเสื้อผ้าแบบช้อปปิ้งเสื้อผ้าไปใช้นะ เนี่ย150 บาทเองเสื้อยืด ตัวละ150เสื้อผ้าแบบเยอะแยะมากมาย โอ้ เราเดินไปทางนี้ไปทางนี้อันนี้คือขึ้นไปรถไฟฟ้าก็จะไปที่ สถานี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอุ้ยตรงนี้เขามีขายของเยอะแยะอย่างนี่เป็นป้ายรถเมล์นะ ป้ายรถเมล์ฝั่งของเกาะพญาไทใครมาก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ไป ลองเดินไปดูด้านนี้คือตรงนี้ก็จะอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เนี่ยตรงนี้บันไดเลื่อนเขากำลังปิดซ่อมอยู่นะทุกคน ตรงนี้ เนี่ยถ้าสมมติว่าใครไม่รู้อะไรก็ไม่รู้สายรถเมล์ไปถามตรงป้อมสีเขียวๆตรงนี้ได้เป็นป้อมรถเมล์นะครับเขาก็จะแบบว่าแนะนำข้อมูลเราได้หมดนะ หรือเปล่า อุ้ยตรงนี้มันไม่มีขึ้นแล้วนี่ มันต้องขึ้นจากเมื่อสักครู่อ่ะ เอาไม่เป็นไรจะพาทุกคนเดินดูตรงนี้ก่อน นี่อุ้ยมีขนม อันนี้คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน ของกินอะไรต่างๆเนี่ยที่คนจะชอบมาก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับมีแบบว่าข้าวมันไก่อะไรเงี้ยนะ อ๋อเราต้อง เอาเราเดินไปขึ้นตรงนู้นเลย ไม่เป็นไร <laughs> เราเดินยาวๆเลย ไปเดินขึ้นที่สถานีไปเลยจบๆ เห็นไหม โน่น <laughs> เดินไปขึ้นตรงสถานีแล้วก็เดินย้อนกลับมา เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศไงว่าแบบอันนี้คือรถไฟฟ้านะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้นวดไทยนะฮะ คือแบบว่า พาทุกคนเดิน เมื่อกี้แบบ ไป ลองดมน้ำหอมมา คือแบบว่าเขาให้ดมแบบทุกกลิ่นที่อยู่ในร้านเขาเนาะดมไปดมมาดมไปดมมามึนตอนนี้กลิ่นน้ำหอมตี <laughs> กลิ่นน้ำหอมตีในจมูกแบบว่า <laughs> อบอวนมากดมกาแฟก็คือไม่ได้กลิ่นแล้วอะ นี่สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ เอาถ้าเราแบบเดินยาวๆไปตรงนู้นอะ มันจะเป็นแบบโรงภาพยนตร์นะครับ นะ ด้านหน้าคือเป็นโรงภาพยนตร์มี คาเฟ่อะไรแบบเยอะแยะเลย เอาจริงๆคือเราแบบตัดชึบตรงนี้เป็นหนึ่งตอนได้ไหม <laughs> ตอนที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะ แล้วก็แบบว่าไปตอนที่สองตอนที่สาม เนี่ยร้านค้าอยู่ เป็นคาเฟ่เนาะ อยู่รถไฟฟ้า อันนี้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ร้านเซเว่น แล้วก็ตรงนู้นเป็นสตาร์บัคนะครับ หมดแล้วหมดแล้วทุกคนประมาณนี้แหละ ตรงนู้นก็คือเป็น โรงภาพยนตร์ เป็นห้างอีกอันหนึ่งนะแต่ว่ารู้สึกเราเคยพามาแล้วล่ะป่ะเดี๋ยวเรา พาเดินขึ้นรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตรงนี้แหละ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาบนสกายวอล์กแล้วนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้เราอยู่ด้านล่างแล้วก็เราก็เดินไปฝั่งด้านนี้เนี่ยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อุ้ยรถไฟฟ้าวิ่งกันแบบ ชิบชับชิบชับเลยทีเดียว ไปทางนี้ไปทางนี้ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ อ๋อ คือเดิน เดินนี่ก็คือ ตอนนี้4 โมงเย็นไม่มีแดดแล้วนะ แต่ว่าเดินปุ๊บทำไมร้อนงงมาก โรงพยาบาลราชวิถี อันนี้สถาบันโรคหัวใจ เนี่ยก็คือถ้าเมื่อสักครู่อ่ะถ้าเราเดินมาใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปอ่ะมันก็จะเป็นจุดลงไปที่ เกาะพญาไท ไปตรงเซ็นเตอร์วันไปตรงจุดเมื่อสักครู่ที่เราเดินมานะครับ ตัวนี้จะเป็นจุดถ่ายรูป นี่ คนจะชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ ตอนกลางคืนก็จะเปิดแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะมีการปรับปรุงอยู่นะครับ เราดูรถไฟไหม ไม่รู้ว่าอีกนานหรือเปล่ารถไฟจะมาจากฝั่งนู้นนะ เนี่ยเมื่อสักครู่เราเดินด้านล่างมานะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบจะเดินก็คือเดินสกายวอล์กนึงสกายวอล์กยาวไปถึงนู่นเลย ฝั่งทางดินแดงเลย อันด้านนู้นน่าจะเป็นเกาะดินแดงเนาะ เกาะดินแดงเกาะพญาไท อันนี้คือเกาะราชวิถีตรงนู้นเกาะพหลโยธินนะครับมี4เกาะนะ ตรงนี้คือเกาะอีกเกาะหนึ่ง <laughs> ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ว่าจะเล่นมุกไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวเขิน ไป ลงด้านล่างกันดีกว่า เนี่ย กรุงเทพมหานครนะครับบางอ่อนรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลก นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ โอ้ย รถไฟยังไม่มาเลย นี่เลยลงมาด้านล่างนี่เลยนะครับก็เขียนป้ายด้านหน้าว่าเกาะราชวิถี ช่วงนี้แบบทุเรียนน่าจะ พวกผลไม้อะไรน่าจะไปตรงนู้นน่ะ ไปตรงเกาะพหลโยธิน ตรงนี้มีฝั่งนี้มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับมีเกาะราชวิถีนะครับ เดี๋ยวลองเดินกัน มี ATM ด้วย โอ้ ของกินโรตีสายไหม อันนี้คือเขาทำเป็นแบบว่าร้านขายของอันนี้คือเราอาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะทุกคนเพราะว่า ครั้งที่แล้วฝั่งเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะแบบว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเขาบอกเนาะ แล้วก็บอกว่า ไม่ให้ถ่าย เราก็เลยจะไม่ได้เข้าไปด้านใน ก็ตรงนี้ก็คือจะมีแบบจุดขายของอยู่ เยอะแยะเลยถ้าแบบว่าใครมาก็ลองแวะเข้าไปได้นะครับ นี่ อันนี้เขาจะมีแบบรถมี สายที่จะผ่านนะครับก็จะมีเนี่ย12 14 18 28 108 110 157 171แล้วก็ปอก็จะมี515 148 92 97 533 539นะครับเนี่ยรถมานี่ไง12มาแล้ว โอ้โหเราเดิน ตรงนู้นตึกใบหยกนะครับที่เห็นหมุนๆอยู่ไกลๆนะ ไปเดินต่อเนื่อง อุ้ย ร้าน อุ้ยแต่ก็แบบ ไปเดินดีกว่า <laughs> ด้านในก็คือมีร้านขายของร้านของกินอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวอาจจะปรับพาดูแบบว่าแวบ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  นี่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับก็จะเป็น feel นี้ อ๋ออันนี้คือท่ารถ515กับ ท่ารถนี่509ใครจะไปสาย509 515มารอตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไป เข้าโซนนี้เนี่ย นี่ตรงจุดนี้ มีร้านขายของกินแบบเยอะแยะเลยทุกคน อันนี้เกาะราชวิถีนะครับ ประมาณนี้ด้านในก็จะมีแบบพวกร้านขายของกินร้านอะไรเงี้ยเสื้อผ้าต่างๆนานาถ้าใครมาก็ลองแวะมาได้นะครับเกาะราชวิถีนะฮะ ให้ดูแบบเล็กน้อยเล็กน้อยนี่ อนุสาวรีย์ชัยโดนัท ประมาณนี้ ไปเราเดินทางกลับกันดีกว่า ไปทางนี้ไปทางนี้ ขึ้นนี้ <laughs> เราต้องขึ้น โอ้เจอแต่สะพานลอยเด้อ เจอแต่สะพานลอย แล้วก็เดินขึ้นแล้วก็หอบ หายใจไม่ทัน ไป อ๋อนี่คือฝั่งด้านนี้ มันจะมีโรงพยาบาลนะครับก็คือเป็นโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็โรงพยาบาลพระมงกุฎอยู่ตรงนู้น พระมงกุฎมี โรงพยาบาลรามาพระมงกุฎมีแบบตลาดด้วยนะ แต่ว่าจะมีตลาดจันทร์ถึงศุกร์ นี่ เฮ้ยทุกคน <laughs> หายใจไม่ทัน <laughs> หายใจจะไม่ทันแล้ว โอ้มุมนี้สวยมาก สายด่วน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ1599ตลอด24ชั่วโมงนะครับ1599นะครับตำรวจแห่งชาตินู่นรถ แล้วทุกคนแบบเวลาปีใหม่หรือว่าเป็นเทศกาลที่แบบว่าคนออกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะๆถนนตรงนี้สวยมากคือมันไม่มีรถเลยอ่ะไม่มีรถแบบ แทบจะไม่มีเลยอ่ะ แล้วถ้ามาเที่ยวช่วงนั้นก็ถนนตรงนี้จะสวยมากเพราะว่าแบบ มีแต่ถนน ด้านนี้ก็ให้ดูด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ สาย8เพิ่งวิ่งผ่านไป เนี่ยพระมงกุฎอยู่ตรงนู้น เดินไปได้อยู่ โรงพยาบาลก็จะอยู่ตรงนี้เยอะพอสมควร อ่ะเดี๋ยวเรา เดินลงไปหา ของกินดีกว่า จริงๆของกินฝั่งนี้ก็มีอยู่นะแต่ว่า ไม่ไปละ <laughs> มันร้อนมากเลยตอนนี้ แต่ว่าจะให้ไปเข้าคาเฟ่อีกก็ไม่ได้แล้ววันนี้ก็กินแต่กาแฟ แล้วมันจะดีดไม่ไหว กินกาแฟเยอะเกิน อ่ะ นี่เลย ลงมาฝั่งนี้นะครับนี่ด้านนี้เขาจะเป็นราชวิถี 12 นะครับก็คือเรียกว่าเกาะพหลโยธินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้ คือถ้าแบบ เดินเล่นๆแล้วไม่มีอะไรเราก็อาจจะ กลับ นั่งรถเมล์กลับบ้าน ไป ที่ตลาดห้วยขวาง แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อ ทุเรียนที่ตลาดห้วยขวางกินสัก10 โล <laughs> กินให้ช็อก อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินมาด้านนี้เนี่ยมีสาย59ฝั่งด้านนี้จะไปแบบแถวแถวรังสิตกันเยอะนะสาย A2 นะครับ นี่หนีรถเมล์สาย A2 อ๋อเขาก็จะไปแบบว่า เฮ้ยมี โรตีสายไหม เดี๋ยวขอแบบเดินดูก่อน อุ้ยแต่ว่า ฝั่งนี้ก็ปิดดูปิดเยอะเนาะ ดูเหมือนปิดไปเยอะอยู่นะ โอ้โหโดนัทอนุสาวรีย์ชัย ร้านชา อันนี้เป็นแบบร้าน กับข้าว ไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่นะครับนี่เกาะพหลโยธินนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูว่ามีอะไร สาย59ผ่านไป510ไปธรรมศาสตร์นะครับ ม.ธรรมศาสตร์ อันนี้คือมันมีสองช่องนะ สองล็อกนะล็อกนอกก็มีนะ แล้วก็มีล็อกใน A2 สนามบินดอนเมือง A2 เขาจะมีสายที่ผ่านนะครับก็จะมีสาย8 22 28 สาย29 38 39 74 97 108 157 177 แล้วก็547นะครับ อันนี้ แล้วก็ ถ้าเรามาดูฝั่งด้านนี้ เนี่ยก็จะมี สาย24 ปอ522 166 503 510 39ว่ามีรถเยอะมากเนี่ย510มาอีกแล้ว นี่นะครับ ฝั่งด้านหน้านั้นจะเป็นสาย39นะครับ ก็คือถ้าใครจะไปอ่ะก็มันอาจจะต้องแบบ ดูนะทุกคนว่าเราจะไปทางไหนโอ้ยหรือว่าเราจะไปเดินเราไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวต่อดี <laughs> เนี่ยไปสาย39นะครับ เดี๋ยวเราเดินให้หมดหน่อยนึงเนาะแต่ว่าฝั่งด้านนู้นเนี่ยด้านนู้นคือเป็นเกาะดินแดงนะฮะซึ่งเกาะด้านนู้นอ่ะของดินแดงก็คือจะมีรถไฟฟ้ามา จะมีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเวลาเขามากินก็คือมาลงตรงเกาะดินแดงตอนนั้นนะครับแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนี่ ไปเดี๋ยวไป ดูด้านในกันดีกว่าโอ้ยอันนี้เขามีเบเกอรี่นะ อ๋อเป็นแบบขนมปังเยอะมากนี่เบเกอรี่ ถ้าใครแบบว่าจะกิน ขนมปังอะไรต่างๆก็มาตรงบริเวณด้านนี้ได้นะมีร้านกาแฟด้วยนะฮะ ร้านกาแฟร้านขนม ไก่ย่างนะครับ อ๋อ นี่ไงเป็นแบบป้ายของ34 39 59 503 510แล้วก็522นะครับ ป้ายของขสมกอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ด้านหลังมีขายของด้วย ข้าวโพด อันนี้ตู้อนุสาวรีย์อ้อมน้อย นี่ อนุสาวรีย์ชัยอ้อมน้อยนะครับ โอ้นู่นอนุสาวรีย์ชัยมหาชัยโอ้อยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าใครจะไปนะ เดี๋ยวแล้วก็มีเสื้อผ้าขายนะครับ ไป ดูด้านนี้ด้านนู้นอาจจะไม่ได้ไปนะเพราะด้านนู้นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ <laughs> ใช่ว่าไม่ค่อยมีอะไร นี่510กับ166นะครับเขาจอดรอ ลูกค้านะมีร่มขายด้วยนะทุกคน เนี่ยถ้าสมมติว่าใครฝนเจอฝนตกแล้วก็มาซื้อร่มตรงนี้ได้นะครับในกระเป๋าอะไรต่างๆนานา ร่ม แมส รองเท้าโอ้เยอะแยะเลยที่เกาะพหลโยธินนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้จริงๆอ่ะถ้าสมมติเราจะไปอ่ะ เอ้ยรถไฟฟ้า นี่สาย28ม.จันทร์เกษมนะครับ นี่รถไฟฟ้าไปแล้ว ปูน 28 4-38จันทร์เกษมนะครับ166ยังมานู่นสาย8เห็นไกลๆ นี่นู่นเห็นไหมตรงนู้นนะครับถ้าใครแบบใครมาจากพหลโยธินเนี่ยก็คือมาลงอาจจะลงป้ายตรงนู้นแล้วก็เดินไปเนี่ยตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นพวกขายของเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเราก็เลยอาจจะไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถแล้วก็เดินทางกลับ นี่ตรงนี้เดินไปอีกนิดนึงคือ จากอนุสาวรีย์ก็เป็นเขตพญาไทแล้วนะหนึ่ง เขตพญาไทยินดีต้อนรับเนี่ยเขียนป้าย7777คลองสามเสนนะครับ <laughs> ทุกคนเหงื่อเต็มแขนหมดแล้ว มันแบบมันไม่มีแดดแต่มันร้อนอบอ้าวมาเลยสาย8นะครับ นี่สาย8ไปแล้ว ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ถ้ายาวไปนู้นก็จะเป็นอารีอนุสาวรีย์อารีสะพานควายแล้วก็ไปแบบแถว นู่นเลยห้าแยกลาดพร้าวซึ่งเดี๋ยวซันจะย้อนกลับไปเน่นก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเงี้ยเต็มเลย74ไปห้วยขวางนะครับคลองเตยห้วยขวาง ไม่แต่ว่าเราจะไม่กลับห้วยขวางเราจะไปนี้ก่อนเพราะว่ามันเพิ่ง4 โมงเย็น กลับบ้านไวทำไมเนาะ คนเรามันต้องกลับนู่น เที่ยงคืน <laughs> อยู่บ้านนอกนะ2 ทุ่มหลับแล้วนะอยู่บ้านนอกอ่ะ อยู่กรุงเทพอ่ะตี 4ยังไม่นอนเลย คนกรุงเทพเขาไม่นอนไวกันดอก ประมาณนี้เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับไปนี่คือถ้าใครจะขึ้นรถ ก็ต้องลองดูนะว่าแบบรถฝั่งไหนจอดฝั่งไหนบ้างเพราะว่าแต่ละจุดเขาก็จะจอดกันสองฝั่งนะครับเข้าสองฝั่งซึ่งเราจะมาฝั่งนี้เพราะว่า39น่าจะมาตรงนี้ อ๋อนู่นเขามีป้ายอยู่ เดี๋ยวพามาดู นี่ไง อ๋อนี่ไง ถ้า สาย8 2 6 2 7 3 9 5 4 6 3 7 4 7 7 9 7 1 5 7 1 6 6 2 0 4 5 0 2 5 0 9นี่จะมาอยู่ข้างหน้า เนี่ยสายที่เราบอกไปเมื่อสักครู่จะมาจอดตรงข้างหน้านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบสายอื่นๆก็จะไปอยู่ด้านใน เอาลองไปดูด้านในซิว่าสายอื่นๆด้านในเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ถ้าสมมติว่าใครจะไปแบบด้านในนะเนี่ยเขามีป้ายบอกอยู่ อ๋อ นี่ไง ด้านในก็จะมี ถ้าอยู่ด้านในจะเป็นสาย 29 34 39 59 97 166 503 510 522 แล้วก็ A2 นะครับ จะอยู่ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราไปสาย 39เราไปคันนู้นเราไปคันนู้นเราไป 39 ดีกว่า รังสิต อนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ไปลงที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ประมาณนี้นะครับทุกคน บาย